คนอคติ ตำหนิได้ทุกคน ไม่ว่าใครจะทำดีแค่ไหน คนอคติเขาก็จะหามุมให้ตำหนิได้เสมอ เพราะสำหรับคนอคติ ความดีของคนอื่น มันกลายเป็นความรำคาญในใจของเขา คนแบบนี้มักไม่เห็นค่าของใคร เพราะใจเขามืดจนมองไม่เห็นแสงของคนอื่น เขามองคนใจดีว่าเสแสร้ง มองคนขยันว่าอยากดัง มองคนเงียบว่าแกล้งทำตัวดี และมองทุกอย่างผ่านเลนส์ของความไม่พอใจ แต่จำไว้นะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรอก มันอยู่ที่ใจของเขาเอง เพราะเมื่อใจเต็มไปด้วยอคติ ทุกสิ่งที่เห็น มันก็จะบิดเบี้ยวไปหมด อย่าเสียเวลาไปพิสูจน์ตัวเองให้คนแบบนั้นเข้าใจ เพราะเขาไม่ได้อยากเข้าใจ เขาแค่อยากชนะในความคิดของตัวเอง อย่าพิสูจน์ตัวเองกับคนแบบนั้นเลยนะ เก็บแรงไว้เพื่อทำดีให้คนที่มองเห็นคุณค่าของความดีของเราจริงๆดีกว่า ทำดีต่อไปเถอะครับ เพราะคนที่มีใจสะอาดจะเห็นความดีของคุณเอง ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอธิบาย แค่อยู่ดีทำดีก็เพียงพอแล้ว ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้สักนิด อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเตือนใครอีกคน ว่าอย่าพิสูจน์ตัวเองให้คนอคติเข้าใจ